สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่ในเกม Sprunki กันอีกแล้วนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าผมหายไปนานมากเลยกับเกมนี้นะครับนะก็บอกเลยว่าเล่น กลับมาเล่นอีกทีเนี่ยมีแต่ตัวเจ๋งๆนะครับนะซึ่งในคราวนี้นะครับในวันนี้เราจะมาเล่น phase 7 phase 8 phase 9งงใช่ไหมเฮ้ยพี่ข่อยเคยเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับผมเคยเล่นไปแล้ว7 8 9ก็จริงแต่มันมีเวอร์ชั่นที่สวยกว่านั้นเอาล่ะไปดูกันเลยเอาเข้าจริงๆนะท่านผู้ชมผมแทบจะลืมทุกตัวไปแล้วอะนะครับนะเดอโป้ใช่ไหมอันนี้มิสเตอร์ที อ่ะไซมอนคุณเทอร์เดอร์มิสเตอร์คอมพิวเตอร์เอ้ยใช่ป่าวะอันนี้ก็ robot ไอ้นี่ชื่ออะไรวะเวนด้าหรือเปล่าใช่ไหมใช่ตัวนี้ชื่อเวนด้า พิงกี้ โอแวกสกาย บูโอเคแล้วก็แบ็ค โอเคเปลี่ยน mood เลย mood สยองขวัญเอาล่ะท่านผู้ชมเรามาเปิดฉากกับ phase 7กันก่อนนะครับนะมาสำหรับตัวแรกเริ่มจาก orange ก่อนเลยนี่คือเวอร์ชั่น1และนี่คือเวอร์ชั่น7นะครับ อ่ะ เฮ้ยไอ้นี้มันเหมือนก่อนๆเลยนี่หว่านะครับนะ อันนี้เหมือนยังเหมือนเดิมอยู่อ่ะแล้วต่อมาถ้าเป็น phase 8ล่ะตุ้มเอ้า phase 8เฮ้ย เชี่ยเสียงดังจัดไอตัวตะกี้แม่งโคตรบ้าเลยเอาล่ะ phase 9ตุ้ม โอ้โหเป็นกองแบบ เต็มชุดเลยอ่ะอันเนี้ย อ่ะแล้วต่อมาเป็น Red นะครับนี่ Red เวอร์ชั่นไม่เป็นอะไร อ่ะแล้วนี่คือ Red เวอร์ชัน7นะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ แต่จังหวะของอันนี้เจ๋ง นี่แล้วเวอร์ชัน8ล่ะ ว้าว หุ้ยอันนี้เจ๋งชอบเสียงว่ะชอบเสียงแบบว่า เป็นเสียงแบบ เสียงแทงอ่ะเฮ้ยอันนี้เจ๋งว่ะ phase 8เจ๋งนะครับ อ่ะ Red phase 9นี่ อะไรวะเสียงเบาจัด แล้วต่อมาเจ้าเคิร์กนะครับนะคูเกอร์อะไรสักอย่างเหรอวะ อ่ะนี่อ่ะ และ phase 7โอเค phase 7หน้าตาเฮี้ยกเฮี้ยก อ่ะแล้ว phase 8เป็นไง phase 8ออกแนวเอเลี่ยนไปแล้วอะ อะไรวะเนี่ยอ่ะแล้ว phase 9มันจะไม่บ้าไปมากกว่านี้เหรออ้าวนี่โอ้ โว้ phase 9จังหวะเพราะมากเลยอะจังหวะโคตรเจ๋งอะ ตั้งแต่ไอเลสแล้ว อ่ะนึกชื่อมันออกแล้วฟันบอทนะครับ โอเค นี่เป็นอย่างนี้ แล้ว7ล่ะอ่ะ เฮ้ยอันนี้แม่งไม่เจ๋งเลยป่ะเฟส7อ่ะแล้วเฟส8นี่ วู้ เฟส8อันนี้เพลงก็เจ๋งนะเนี่ย อ่ะแล้วนี่เฟส9ป้าโอ้โหมันน่าจะเอาไปประกอบเสียงอื่นได้เจ๋งเลยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย เสียงโคตรได้ เฟส9โอเคต่อมาเป็นเวเนเลีย โอเค จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ชาชาอะไรเรานี่เฟส7ว้าว เฮ้ยเฟส7อันนี้ทำดีโอเคมีแบบเรืองแสงนะครับโอเคเฟี้ยวแล้วเฟส8โอ้โห เฟส8คือเป็นผีสาหร่ายไปแล้วอะ <laughs> แล้วดูมันดิท่านผู้ชมนี่ขนาดผมปิดเสียงมันดูดิดูดิมันคลั่งกันเนี่ยอ้าวแล้วเฟส9จะขนาดไหนตุ้มว้าว กลายเป็นเอเลี่ยนเต็มตัวแล้วนะครับดูมันดิดูความสยองมันดิ เฮียนี่มันผีลูกตาด้วยว่ะ ใช่ไหมแล้วต่อมาเจ้ากลี นะครับขี้กลัวที่สุดนะฮะ แล้วเป็นเฟส7ล่ะนี่เอ้าเฟส7ทำไมมึงมันเป็นแบบนี้ได้วะเนี่ย ชีวิตไปโดนอะไรมาเจ้าเกร แล้ว8นะครับนะโอ้โหสภาพ ไม่เหลือแล้วนะครับ โดนแขวนได้ไงวะ เละแบบโคตรเละ อ่ะแล้วเฟส9ตุ้มโอ้โห เฟส9เล็กกว่าอีกนะครับ ดูดิ แล้วต่อมาเจ้าบัตร โอเคไอ้นี่ก็ขี้กลัวเหมือนกัน อ่ะแล้วสภาพเฟส7นะครับก็ ไอยอันนี้มันเสียง SCP นี่หว่าใช่ไหมไอตัวผีที่มันชอบก้มหน้าผีผ้าอ้อมอ่ะ <laughs> ใช่เลย อ่ะแล้วดูนี่เฟส8นะครับ โอเคเฟส8ถือว่าหลอนเอาเรื่องอย่างกับผีแอนนาเบลนะครับเสียง อ่ะเฟส9นะครับเจ้าบัตร โอ้โห โคตรแบบเลือดสาดอ่ะ เอา แล้วต่อมาเจ้า อ๋อไอดีชื่ออะไรวะ มันคือเจ้ากาโนดนะครับนะโอเคอ่ะนี่เจ้ากาโนด นะครับ และเฟส8นี่ โอ้โหนะครับ หัวมันหลุดออกมาจากตัวแล้วอ่ะ มีแค่สายใยจากเลือดเท่านั้นแหละ ดูดิ เหมือนหัวสมองมันมีชีวิตอ่ะ ปะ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 ดิอ้าว9นี่โอ้โห9แม่งเฟี้ยวอ่ะ9เฟี้ยวจริงนะมันแบบมันมีแรงเงา มันมีแบบอะไรอย่างเงี้ย เสียงเพลงก็เท่ด้วย อ่ะต่อมาออแวกนี่ เวอร์ชันปกติเวอร์ชันไม่ปกติ นะครับโอเคว้าว ตะกี้แม่งมี jump scare ด้วย เป็นเสียงเหมือนคล้ายๆเสียงตีเหล็กแล้ว8ล่ะนี่ อ่ะนะครับ8ก็ เป็นเหมือนผีแวมไพร์ออแวกไปแล้วนะครับมีเขี้ยวด้วยมันเหมือนจะงับเราให้ได้9นี่โอ้โห9ไปโดนไปปักกับ หนามนะครับ กลายเป็นแบบ ผลงานศิลปะไปแล้วนะครับติดอยู่นั่นแหละคงไม่ได้ออกไปไหนแล้วแหละแล้วต่อมาสกายนะครับนะผู้ที่ เป็นเด็กที่สุดนะครับ เฟส7มาดิโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เสียงเพลง เหมือนกับตอนแรกๆเลยนะแต่เร็วกว่า แต่ตาโอ้โห สงสัยน่าจะเป็นนกคู่ไปแล้วนะครับสกาย อ่ะแล้วต่อมา8ก็ อ๋อนี่ไง มันเป็นตานกคู่แล้วมันก็กลับมาตาเดี่ยวได้ไงวะ อ่ะแล้ว9นี่9ยังเหมือน8อยู่นะครับนะ แล้วต่อมามิสเตอร์ซันนะครับใช่ไหมวะมิสเตอร์ซันปะวะ ฟัน เอ้ย ซันนั่นแหละมิสเตอร์ซันนั่นแหละถูกแล้ว อ่ะนี่เฟส7นะครับก็กลายเป็น พระอาทิตย์สุด dark แล้วถ้า8ก็ยิ่งจะหนักข้อกว่าเดิมนี่เป็นดวงตา หมอลำนะครับที่พูดเกี่ยวกับเรื่องหมอลำเท่านั้นนะครับ อ่ะแล้วเฟส9ก็เหมือนคล้ายๆกับเฟส8ตะกี้เลยดวงตาว้าว ว้าว ว้าว ไม่มีอาปากด้วย โคตรเจ๋งเซอร์ไพรส์นะเนี่ยแล้วต่อมาเดอโป้นะครับซึ่งก็เป็น มังกรใช่ไหม ถ้าจะมังกรแหละไอตัวนี้ตัวเริ่มต้นเป็นเสียงทำเป็ดนะครับนะอ่ะดูเฟส7นี่โอ้โหเรืองแสงไอพญานาค กลายเป็นเป่าแจ๊สไปแล้วนะครับนะตอนแรกเป่าทำเป็ด หรือเปล่าวะ สงสัยน่าจะมีเสียงดนตรีในตัวอ่ะเฟส9ตู้มโอ้ย อุ้ย เท่เลยว่ะอันเนี้ยดูดิ นะครับเป็นปีศาจที่เปิดเพลง EDM นะครับนะ <laughs> อ่ะต่อมา Mr. Tree ใช่ไหมใช่ป่าวะ T เฉยๆแล้วกันกูเรียก T เฉยๆนะ ไอ้ต้นไม้หมอลำ เอาเฟส7นี่เป็นไง เป็นต้นไม้ที่กูแทบจะไม่เห็นเลยเห็นแต่ฟันอะไรวะเนี่ย เอานี่เฟส9เป็นไง นะครับเป็นต้นไม้ที่เริ่มเมตาขึ้นมาโอเคเอาเฟส9นี่กลายเป็นต้นไม้ประกาศจับ อะไรวะเนี่ย กลายเป็นต้นไม้ประกาศจับไปเร็วอ่ะต่อมาไซมอนมา เสียงเพลงที่คุ้นเคยนี่เฟส7ตุ้มเป็นไงนี่กลายเป็นปีศาจไปแล้วนะครับปีศาจที่ชอบกินงับคนนะครับ อ่ะแล้วนี่เฟส8ไอ้ไซมอนสมองไหล เฮ้ยมันมีคำรามใส่เราด้วย ดูดิ เอาแล้วเฟส9นี่กลายเป็นพญานาคเหมือนในดูอุ้ย อะไรอ่ะเอาเล่นอยู่เอาท่านผู้ชมสงสัยตะกี้นะครับไอ้ไซมอนมันน่าจะวากจนเครื่องผม reset ใหม่เลยก็เป็นได้นะครับนะ
เพราะตอนนี้ที่จริงแล้วผมเล่นในช่วงเวลา ตี 3 <laughs> มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
พี่ครับแต่ตอนนี้มันแค่ สองทุ่มครึ่ง เองนะพี่
ฮ่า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 จริงๆแล้ว มันคือตี 3
สองทุ่มครึ่ง
ตี 3
สองทุ่มครึ่ง
เออแต่ สองทุ่มครึ่งก็ สองทุ่มครึ่งวะ
อ่ะเอาใหม่นะครับตะกี้มันยังไง นะครับเป็นพญานาคเหมือนไอเดอร์โป้ไปนะฮะ เสียงหลอนตลอดเลยนะครับไอเวอร์ชัน9เนี่ยโอ้ shit มึงเด้งทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับคนตัดต่อชินแล้วส่วนคนดูอาจจะไม่ชิน นี่คือการผ่อนคลาย อ่ะต่อมาเป็นเทอร์เนอร์ว่าไง ผมชอบเทอร์เนอร์ที่สุดนะครับนะคุณเทอร์เนอร์เจ้าหนูแทะกระดูกพูดไปเลยมาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับโดนยิงหน้าแหกนะฮะโอเคเรารู้อยู่แล้วนะครับนะสำหรับตัวนี้แต่ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่เคยโดนทำมาก่อนจะเป็นยังไงต้ม อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะหน้าตามันคุ้นเหียกเลยว่ะตะกี้แต่เสียงใช้ได้นะอ่ะแล้วต่อมาเวอร์ชัน9เป็นไงนะครับโดนแขวนแล้วนะฮะหลังจากโดนยิง จนไม่เหลือซากนะฮะ ก็เลยโดนจับมาแขวนให้ร้องเพลงร็อก ต่อมาฟันคอมพิวเตอร์นะครับก็ทุกคนรู้จักดีนะครับตอนที่มันปกติมันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับนะเป็นเมโลดี้ให้กับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน7มันจะเป็นแบบนี้ เวอร์ชัน8ก็จะเป็นแบบนี้ ท่านผู้ชมตะกี้จอคอมตกอ้าวแล้วก้าวล่ะตะกี้จอคอมตกแล้วยังไงเอ้า จอคอมตกแล้วยังโดน จับไปล่ามโซ่อีกนะครับนะ สงสัยมันจะหนีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเลยโดนตัวอะไรสักอย่างล่ามโซ่ไว้นะครับไม่ให้มันไม่หนีเหรอ เสียงอะไรอ่ะ ใครพูดอะไรอ่ะดีนะกูแปลไม่ออกเขาอาจจะบอกรักกูก็ได้นะที่จริงแล้วอ่ะต่อมาเวนด้าฆาตกรโรคจิต ที่มีหลายบุคลิก อ่ะนี่มาเวอร์ชัน7นะครับ เหมือนจะเริ่มฆ่าคนไปแล้วนะครับนะตอนนี้เริ่มสติสตังกลับไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่หลายบุคลิกนะฮะเลยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเดี๋ยวมันคืออะไร พอมาเป็นเวอร์ชั่น8นี่เริ่มบ้านะครับ บ้าแบบของจริงแล้วเป็นปีศาจไปแล้ว อ่ะแล้วนี่เวอร์ชั่น9นะครับโอ้โหดูนะครับ ดึงลูกตาตัวเองนะครับแล้วก็เอากรงเล็บจิ้มสมองตัวเอง กลายเป็นสิ่งโรคจิตไปแล้วนะฮะเฟส9เนี่ยแม่งโรคจิตทุกตัวเลยเอานะครับต่อมาเป็นพิงค์นะฮะ เป็นผู้หญิง นั่นแหละลักษณะเด่นของเธอมีแค่นั้นแหละ <laughs> ที่กูนึกออกอ่ะนี่นะครับ มาเวอร์ชัน7หัวแบะนะครับแล้วก็เสียงกลายเป็นเสียงผู้ชายไปแล้วมาเวอร์ชัน8นี่นะครับ หอนเลยคราวนี้หอนแล้ว อย่างกับเสียงผีโหยหวนผู้หญิงนะครับ นี่แล้วเฟส9ก็ ทำอันนี้ทำสวยขึ้นว่ะนะครับเป็นเหมือนผีที่แบบร้องเสียงโหยหวนอยู่นะครับฟังดีๆท่านผู้ชม
แล้วคุณจะได้ยิน
เอาแล้วต่อมาบูตัวละครที่ผมชอบที่สุดนะฮะนี่ มันร้องเพลงประสานเสียงได้สุดยอดที่สุดนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่คนสร้างส่วนมากมักจะไม่ให้บูเป็นอะไรนะฮะอ่ะแล้วมาดูเฟส8นี่อ่ะ บูไก่คุณเป็นปีศาจไปแล้ว แล้วเฟส9ล่ะกูขอดีๆเถอะ เฟส9ก็ทำร้ายตัวเองเอามีดปักตัวเองไปแล้วนะครับนะไม่รู้ความเจ็บปวดไปแล้วแล้วตัวสุดท้าย แบล็ก ซึ่งเป็นตัวละครที่ มี2ตัวในร่างเดียวนะครับนะ เอาล่ะมาดูแบ็คเป็นยังไงนะครับ เฟส7กูกลายเป็นเอเลี่ยนอะไรวะเนี่ย พูดภาษาไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะเฟส8ล่ะนี่เฟส8อะหนักกว่าเดิมอีกตะกี้เห็นแค่ตาคราวนี้เห็นอะไรก็ไม่รู้คนวาดขี้เกียจวาดหรือยังไงวะมาถึงตัวสุดท้ายแล้วขี้เกียจอย่างนี้เหรออ้าวนี่ ต้องเจอเฟส9นะครับเฟส9ทำดีตลอดนะฮะโอเคซึ่งแบ็กก็ โดนเสียบทั้งหัวเสียบทั้งหมวกอยู่ในร่างเดียวโอเค นะครับอุ้ยตัวมันดำว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม ตัวมันดำท่านผู้ชม ตัวมันดำใส่เราเลยอ่ะเอาล่ะท่านผู้ชมถึงเวลาแล้วนะครับเราจะมาลองเล่นแบบว่า mix กันดูนะครับนะอ่ะเริ่มจากนี่ก่อนเลย ป่ะเฟส7นะครับนะ เจาะ ว้าว เย่ วิเย่ ซาโบ โตโบ มาโม โปโบ โป เย่ เย่ ปะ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  เอาท่านผู้ชมดูเพลงมิกนี่ โคตรเจ๋ง อ่ะแล้วต่อมาเฟส8มาเริ่มจากอ่ะ orange นะครับโอ้ย ดู3ตัวหลักเลยเอา ชาบแรดดี้ orange นะครับ โอ้โห แม่งอะไรวะเนี่ยตะกี้นะครับโอ้โหอ่ะ3ตัวแรกอ่ะ3ตัวต่อไปเอานี่ โอ้ ท่านผู้ชมดู ฟังแทบไม่รู้เรื่องเอานี่3ตัว เจ้าบัตรกาโนดโอแวกนะฮะเอา นะครับโอ้โหแต่ละตัว รวมกันแล้วเสียงแม่งแสบหูมากเอาสกายมาเอาไป เอาไป เอาไปให้มันแสบหูไปเลย จบทั้ง3เวอร์ชันอ่ะแล้วต่อมามาถึงเฟสที่9นะครับอ่ะเปิดด้วย orange นะครับดูฟังเสียงดิ โคตรเดือด มา และดี้ฉาบตามมา โอ้โคตรเฟี้ยว อ้าวต่อมาอ่ะไล่อย่างนี้เลยแล้วกันดูท่านผู้ชมดูดิ อ่ะเอาล่ะขอเสียงใหม่วะต้องเอาเสียงใหม่ต้องเอาเสียงใหม่เสียงเรามันต้องแจ๋วกว่านี้มา โอเคหยุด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 หนวกหูมากเสียงดังชิบเป๋งเอานี่อ่ะตามตัวที่เหลือเป็นยังไง นะครับ โอ้โห นะครับ เสียง คุณเทอร์เนอร์นะครับนะเป็นเสียงที่หลอนที่สุดเลยอะ อะไรวะเนี่ย ดูดิ มีแต่ปีศาจ โอเคท่านผู้ชมตะกี้ก็ จบแล้วนะครับนะทั้ง3เวอร์ชันนะฮะ7 8 9นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับนะที่จริงผมจะไม่เล่นเกมนี้แล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันตกกระแสไปแล้วนะครับน้องๆไม่ค่อยดูแล้วแต่ พี่กลับมาเล่นเนี่ยก็เพราะว่าหลายคอมเมนต์มากเลยนะที่จริงต้องการเนี่ยก็เลยแบบว่าเล่นก็ได้วะนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนตอนแรกแล้วนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ จบแค่นี้แหละครับ